โอภัคจีราเซลฟี่ลูกสาวน้องแสนดีแอบสะดุดตาหนุ่มคนข้างหลังในเฟรม กลับมาเป็นโสดอีกครั้งสำหรับโอภัคจีราประกาศเลิกสามีเจ้าของร้านเฟียสมธุกร โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน สิบสาม ปีและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือน้องแสนดี โดยทั้งคู่ได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พี่น้องและทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องแสนดีเท่านั้น และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านโอภัคจีราเปิดตัวคบหาดูใจเบียร์แฟนหนุ่มรุ่นน้องคนใหม่ หล่อตีดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงทนายความ ล่าสุดโอภัคจีราโพสต์รูปคู่กับลูกสาวน้องแสนดีแต่งานนี้แอบสะดุดตาหนุ่มคนข้างหลัง ซึ่งไม่ใช่ใครไหนแต่เป็นเฟียสมธุกรอดีตสามีโอภัคจีรานั่นเอง โดยทั้งคู่ได้ไปร่วมงานที่โรงเรียนของลูกสาว เรียกได้ว่าแม้จะเลิกราไปแล้ว แต่ก็ยังทำหน้าที่ของพ่อและแม่ได้เป็นอย่างดี